ชิวก็เป็นไฟฟ้านะครับ ปรับได้ นี่กันลม โอ้โห รู้เรื่องเลย ลมไม่ชนกล้องเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะพามาลองเจ้า Forza 350 นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนท่อมานะครับ เสียงก็จะลั่นๆหน่อยนะครับ เป็นท่อ Akrapovic งานเหมือนนะครับ ตัวนี้ โอ้โห อันนี้ก็เป็นรถคันใหม่ของ น้องเตอร์นะครับ น้องเตอร์ M Slash อัพมาเป็นตัวนี้แทนแล้วนะครับ จาก 150 cc เป็น 350 นะครับ ตัวนี้ 350 cc นี่ก็ขี่ชิวๆนะครับ ให้ฟังเสียงท่อ โอ้ แต่แบบ นั่งสบายมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห นุ่มจริงๆ ดูครับเสียง ว่าจะบอดนิ่มมากนะครับ บอกกว้างจริงๆนะครับเนี่ย ชิวก็เป็นไฟฟ้านะครับ ปรับได้ นี่กันลม โอ้โห รู้เรื่องเลย ลมไม่ชนกล้องเลยนะครับเนี่ย ไม่ชนตรงสายตาเราด้วยเนี่ยประมาณนี้ โอ้โห ชิลมากนะครับรถน้อง แต่พอกดตัวชิลลงนะครับ มันก็จะได้รับลมรับบรรยากาศหน่อยเนาะ นี่ครับลมก็จะโดนหมวกเหมือนเดิม <laughs> ผมว่ามันออกแนวสไตล์คล้ายๆรถทัวริงนะครับ แต่จะเป็นสายพานนะครับ เครื่อง 350 นะครับอันนี้ โอ้โห มาตรวัดตรงกลางนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ บอกหลายอย่างมากเลยนะครับ มีน้ำมันความร้อนแล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับ มีบอกเอเวอเรสต์การกินน้ำมันด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนรถเก๋งซิตี้ของผมเลยนะ โอ้โห บอกครบครันมากนะครับ นี่ครับบอก อัตราการกินน้ำมันแบบเรียลไทม์เลย แล้วก็โอ้โห มีบอกแบตเตอรี่ด้วย ตอนนี้ก็ 14 โวลต์นะครับ โอ้นี้ผมไม่ได้ขี่ไวเลยนะแต่เสียงแบบลั่นมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหมี backfire นะครับปุ้มเลยเมื่อกี้ โอ้โห น่าจะเกี่ยวที่รถน้องไปเปลี่ยนท่อมาด้วยนะครับมันเลยเป็น backfire ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ท่อน่าจะโล่งเนาะ จะขี่ชิวๆสบายๆเลยนะครับ เคยขับX-Max 300 ของพี่นายไรเดอร์ก็ขี่ดีเหมือนกันครับตัวนั้น แต่นี้ก็รอบก็จะมาดีกว่าเพราะว่า CC เขาเยอะกว่านะครับ แต่เรื่องการนั่งผมว่าตัวนี้นั่งสบายกว่านะ แต่สไตล์วัยรุ่นแบบซิ่งๆหน่อยจะเป็น X-Max นะครับอันนั้นก็จะแบบทรงซิ่งไปเลยอันนี้แบบ touring นะครับ แล้วก็ได้เรื่องชิวไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ กระจกก็กว้างเลยนะครับมองได้แบบ เห็นแบบชัดเจนดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรายูเทิร์นก่อน ไปรถวางพอดี โอ้โหเสียงลั่นมากเลยท่อฟู เดี๋ยวขอลองบิดนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ขับชิวๆเนาะ ก็ต้องปรับชิวขึ้นนะครับเพื่อให้กันลมเนาะ โอ้ขี่สบายจริงนะเนี่ย คือถ้าเป็นรถผมเนี่ยแบบลมนี่โดนทั่วตัวเลยเลเดอร์ โอ้ถ้าผมเอาไปเดินทางนี่สบายๆเลยนะครับบอกเลยขี่จากบ้านถึงใต้แบบชิวๆเลยแบบนี้ ก็ถือว่าใช้รอบเครื่องได้น้อยมากเลยนะครับก็จะได้เรื่องความประหยัดน้ำมันอีกนะครับแบบนี้ถ้าเราแบบขี่ไม่ซิ่งมากเนาะ โอเค โอ้โห ลม ตีหมวกพับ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 เลย เบรกก็ถือว่าหนึบใช้ได้นะครับ เป็น ABS ปั๊มล่างจะเป็นนิสซินนะครับ โหชิลมากจริงๆนะครับแบบนี้ น้องบอกพาแฟนซ้อนแบบขี่แบบ150แบบสบายๆเลยนะครับ เครื่องขนาดนี้ผมว่าน่าจะนั่งขับประมาณ150ได้ชิวๆเลยนะครับ แต่นี้ผมลองมาขับแบบชิวๆให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่แต่งเพิ่มก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับที่น้องเพิ่มขึ้นมา โอ้โหดังจริง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ